เราไป 40เราปลอดภัยไว้ก่อน
แต่ว่าเมื่อกี้คุณยกคันเร่งเร็วไป
เออ
คุณควรจะสลาลอมตัวท้าย แล้วคุณควรจะพุ่งเลยไปเลย
แดกแล้วก็
เมื่อกี้คุณจะหลุดนะ คุณดูแลวจำ มือครับมือจับผิดครับ
พร้อมแล้ว อันนี้เทคสองเลยนะ
อีกแล้วอีกแล้ว
มึงก็ยังไม่บอกว่าอ้าว5 4 3 2 1 มึงก็พร้อมอ่ะพร้อมอ่ะพร้อมก็พร้อม
อีกแล้ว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  สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เชิญท่านผู้ชมเข้าสู่ special content กับ Bridgestone ยางที่
ใช่
มีประวัติอันยาวนาน ผมรู้จักกับท่านประธานด้วยคนก่อตั้ง
แล้วเหรอ
เป็นเพื่อนปู่
ทักทายท่านประธานเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
เคยจะว่าฮัตตอนนั้นให้ขึ้นมา Bridgestone ก็ให้อะไรต่อเซมเพื่อ
<laughs> กูชอบเวลามึงพูดภาษาญี่ปุ่น
อยู่งานนี้ BRIDGESTONE DRIVING EXPERIENCE Unlock POTENZA Power
ครั้งที่สอง
เป็นงานที่สร้างเสริมประสบการณ์
ใช่ครับ
สร้างเสริมการเรียนรู้การขับขี่
อ่า อ่า
ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยนะมีรถยนต์ก็จริง เปลี่ยนยางก็จริง แต่ไม่เคยรู้เลยว่าหนึ่งรถของคุณทำอะไรได้บ้าง
อืม ใช่
ยางที่คุณเปลี่ยนมา
มีประสิทธิภาพขนาดไหน
ถูกต้องบางคนที่ขับจากบ้าน ไปส่งลูกสาว7
อืม
โมงเช้า
แค่นั้นเลย
แล้วก็กลับ
อ่า
แต่ยางจริงๆแล้วมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น Bridgestone ก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีประสบการณ์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า experience
อ่า
ว่ายาง Bridgestone
อ่าฮะ
ถ้าอยู่ในรถของคุณ มันทำอะไรได้บ้าง
แต่วันนี้เราจะทดสอบกี่ station ครับพี่โก้
มี 4 station ได้ให้ประสบการณ์กับคุณ
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone
อ่าฮะ
บอกได้เลยว่าจะได้เปรียบคนอื่น เพราะว่าก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ให้ท่านได้เปิดโลกทัศน์ให้ท่านได้เข้าใจ
ใช่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอา EVO คุณจะเอาคันนี้ทดสอบเปล่า
เอามันจะไปเหลืออะไรอ่ะ
เอาแล้ว
วันนี้นะบอกเลยเซเลบริตี้แอนดรูอัตพลประกอบของ
โอ้โหเนี่ยรอเหมือนกัน แล้วอีกคนหนึ่งใครฮะ
นี่
จำชื่อไม่ได้ใครนะ
เห็บหมานะปากเกร็ด
<laughs> ไม่ติดอยู่กับเขาได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวได้ปะทะกันแน่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมสำหรับคนที่ใช้ Bridgestone แต่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อ่า
ไม่สะดวกมา แล้วก็จะเล่าประสบการณ์ในครั้งนี้ ผ่านเลนส์อันนี้
ใช่
ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจแต่ตอนเช้านี้กิจกรรมก็เป็นอย่างนี้ครับ
นี่ฮะ
ใครที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะขับรถเข้ามา
ไปจอดลงทะเบียนกัน
จอดตรงนี้ให้ insert เก็บภาพไป เดี๋ยวเราเตรียมเข้าการ
ใช่
brief
เฮ้ยแต่อย่างหนึ่งเลยที่เราลืมไม่ได้คือวันนี้ เราจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะ
ที่หนึ่ง
ใช่
นะครับ เดี๋ยวเราแจกลวดลายสติกเกอร์ที่ออกแบบกันในเพจของ Street Doc
ใช่ครับ
กับเจ้า Lancer Evolution 8 MR นะครับ เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาหนึ่ง
ครับผม อ่าฮะ
ที่จะแจก แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยกูขนล้อ
ได้
มึงก็คูบอล มึงก็คูบอล กูแบกล้อมา
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในงานกันนะครับ
ดีมากครับดีมากดีมากดีมาก
หน้าตาคุ้นๆนะคนนี้
คุณนะคุณนะ ใช่คุณ เฮ้ยคุณสแกนความปลอดภัยผมด้วยอ่ะฮะเรียบร้อยครับท่านใช่ฮะ
กูเกลียดเสื้อมึงจริงๆเลย
ด้านนี้แล้ว
โอ้โห
เดินเลยเลย
เดินเก๊กเลย
เขาอ่านออก 3XL ครับอันนี้คือหอควายได้แล้วใช่ไหมครับ ไม่รู้ A10 อะ
ได้ครับ
รักกันนะอย่าทะเลาะกันนะลูกนะคนนี้ด้วยครับคนนี้ด้วยครับ A10 ครับ สวัสดีครับผมมาเป็น instructor ครับสอนพวกคุณในการใช้รถใช้ถนนให้มันเรียบร้อย
ฝากตัวด้วยครับอาจารย์
เพราะว่าผมสอนพวกคุณไปนานพอสมควรแล้วคุณฝีมือพวกคุณยังไม่ถึงขั้นนะท่านผู้ชมดูบนหัวดินรกอยู่บนหัววะอาจารย์กูทั้งนั้นเลยเนี่ย
Express 2020 ผู้นำของ Bridgestone นะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอ็นดูด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ต้องสวัสดีเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมบดินทร์เสกพล
5 2 3
เจอพิธีกรในงานครับ
ครับ
พี่
คุณแอนดรู
ครับ
เขาเป็นนักแข่งด้วย
ลูกครึ่ง
อ่า
เป็นพิธีกรด้วย
ลูกครึ่ง ครับ
ใช่
เป็นดาราด้วย
ครับ
ครบสูตรอ่ะ
ใช่ ร้อนเงินร้อนเงิน
พี่แอนดรูอย่างนี้
ครับผมพี่ก็
รู้จักแบรนด์ Bridgestone
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าเป็นยุคผมในตอนนั้นผมใช้ทำการแข่งขันด้วย
ยุคคุณเลย เฮ้ย
ก็คือ Bridgestone Potenza RE 711 ผมใช้แข่งรุ่น Honda Jazz One Make Race ปี 2008
ไป
ลึกมากอ่ะ
ไปไหน
เราโคตรแก่เลย
ไปไหน
ใครต้องแต่งรถต้องใส่ 711 ไหนบอกหน่อยว่า
ถูกถูกถูก ครับ
Bridgestone ตอนคุณใช้เนี่ยที่ผ่านมาที่คุณเคยใส่ยาง Bridgestone มันให้ประสบการณ์อะไรกับคุณบ้างคุณแอนดรู
ครับ เราใช้ในการแข่งขันนะครับผมเป็นประสบการณ์ที่ว่ารถแข่งเรารู้กันอยู่แล้วว่ารถทุกคันจะต้องใช้ยางในการแข่งขันหรือ slick
ครับ
แต่กับการที่ผมใช้แข่งขันคือใช้ยางรถบ้านปกตินี่แหละ
เรเดียน
เรเดียนปกติเลยคราวนี้พอเราได้มาแข่งขันแล้วเราก็ใช้มันผมรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่ามันเกาะถนนแล้วการแข่งขัน
ใช่
circuit มันไม่ได้แข่งแค่รอบสองรอบเราขับตั้ง10 กว่ารอบ
ถูก
มันก็ยังเอาอยู่
ถูก
เพราะฉะนั้นมันคือประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมว่าใช้ยางบ้านปกติเนี่ยเรเดียลปกติเนี่ย
ก็แข่งได้
ก็แข่งได้เอาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราผ่านการใช้ในสนามแล้วในถนนจริงชีวิตจริงที่ใช้อยู่ผมก็บอกเลยว่าปลอดภัย
ถูก วิทยากรเขาบอกในเรื่องของ
ครับ
Bridgestone Bridgestone ก็พัฒนามาจากการแข่งขัน Formula Japan มาอยู่แล้วรวมถึงเข้าไปอยู่ใน
ครับครับ
Formula 1มันก็ถ่ายทอด
อ่า
DNA พวกนี้มาถึงยางรถบ้าน
ครับ
ใช่ครับ
แล้วรถวันนี้ก็เป็นยาง Bridgestone Potenza Adrenalin
ใช่
4 ครับผม
00 นั่นแหละซื้อซะเถอะแล้วท่านจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกๆปีแล้วท่านก็
ใช่
ลองทดสอบดูได้
จะมาเจอคนหน้าตาแย่กว่าผมหน่อย
ครับผม
ที่มาเป็นพิธีกรด้านบน
ใช่ฮะใช่
เฮ้ยแต่มันมายากจริงพี่โก้
เออ
หลายๆคนอยากมามากแล้วพยายามจะมาล็อบบี้ผมถามพี่เอ็นช่วยหน่อยช่วยคุย Bridgestone ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
5,000 อยู่ปะ 5,000ได้ไหม 5,000
อ๋อทางกันได้ทางกันได้
ปีหน้ามันก็ส่งมาสิ
เอ
แล้วก็เดินงานกันไป
มาก็พอยังได้ ก็หลวมๆนิดนึง
แล้วท่านผู้ชมครับ ถึงรอบเปลี่ยนยางฝาก Bridgestone ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยส่วนใครใช้ Bridgestone แล้ว คอมเมนต์ด้านล่างมาเลย
ดียังไง
ชอบยังไง อยากให้ Bridgestone ปรับปรุงตรงไหนหรืออยากจะมีไซส์อะไรเพิ่มติชมมาติเพื่อก่อ Bridgestone รับฟังขอบคุณดูด้วยครับ
ครับผม ครับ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 ผมครับผมครับ
ก็ตาม นี่หล่อนะยืนเบียดกันเลยหล่อน้อยมันนิดเดียวนะจริงๆนะจังหวะนั้นถ้าเกิดแม่ไม่ทำตกเปนะก็วันนั้นแหละ
ถ่ายกันไปตั้งใจถ่ายไอ้อัพถ่ายเลย ถ่ายน้องครับ คนเราต้องมีความตั้งใจทำงานเว้ยทำอะไรต้องมีความตั้งใจอะไรการคุมเฟรม น่ะแถมข้างๆภาพนิ่งเข้าไป มึงจะถ่ายตรงนี้มึงมาถ่ายอะไรหลังกูเล่า ไปตรงไอ้อาร์ต น้องเขาเนี่ย ฮัลโหล แม่ที่ขอนแก่นกูเห็นมึงปะทะอย่างเดียวเลย
หยุดก่อนหยุดก่อนเขาบอกให้เบรกก่อน วอครับ
ครับผมวอครับครับผม
ก็เดี๋ยวเลยนั่นแน่ ไอ้เฮ้ย
จากก็สอนมาไอ้เหี้ยสอนไทยโบอะไรมากูรู้
ไอ้ทุกเส้นทาง
กูรู้กูรู้กูรู้
ต้องลงเห็นไหม
มาลง
ทำตามกฎมั้งเถอะเราชอบแหกกฎ
แต่ผมชอบการจัดงานของ Bridgestone เขานะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ดูแบบเป็น เรื่องเป็นราว
แล้วเราก็เลี้ยวด้วยความนุ่มนวล ยางมันจะไปตามทิศทางที่เราต้องการได้ง่าย แต่ถ้าเราเลี้ยวด้วยความไม่นุ่มนวลอย่างเช่นเรากระชากพวงมาลัยไปกระชากพวงมาลัยกลับ ยางมันไม่อยากคุยกับเราแบบนั้น
เขาบอกความเร็วเท่าไหร่นะ
60
มันไม่ใช่เราหรอก
เราไป40เราปลอดภัยไว้ก่อน
สาบานนะ
คุณแม่บอกไว้
station แรกของเราครับ เป็น slalom กับเบรก
เราไปช้าๆก่อน
เราจะสำรวจครับช้าๆครับ โอ้โห ช้าๆนะครับ
ช้าๆก่อนเราช้าๆก่อนฮะ เราจะช้าๆกันนิดนึงเพราะว่า
อันนี้
เร็วมากมันจะอันตรายฮะ
ฮะ โอ้โห โทษนะฮะเราจับเวลากันตรงไหนครับ
ทำไมฮะโอ้โหก่อนเลยฮะไม่ต้องช้าฮะ
แต่บ้านกูเรียกเร็ว คนอื่นเขาใช้เวลาประมาณ10 วินะฮะคุณใช้แค่5ครับ
จานช่วยติชมหน่อยครับจานฮะดีดีฮะ
ดีเลย
แต่ว่าเมื่อกี้คุณยกคันเร่งเร็วไป คุณควรจะสลาลอมตัวท้ายแล้วคุณควรจะพุ่งเลยไปเลย
มันจะออกถนนใหญ่แล้วครับ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
โอ้โหไกลไปครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเข้าทางซ้ายฮะ
โชว์ให้เด็กดูนิดนึง
ดูเด็กดูฮะกลัวจะเด็กดูตอนเข้ากำแพงครับจ๊ะ
เบาๆไม่ต้องแรงมาก ไอ้แรงแล้วก็
เสียแล้วครับ ดูแล้วนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยครับ ไอ้เหี้ย
นิ่งเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เบรกแล้ว ABS ทำงานแล้ว แต่รถมันไม่ได้หยุดในระยะที่เราต้องการเหมือนที่เราคาดหวัง ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองได้
Station นี้นะ3คนเลยนะ
ได้
มึงก่อน ไออัพตะกูคนสุดท้าย
เรื่องเบรกถนัดอยู่แล้ว
เราจะให้คุณเช่เป็นไม้แรกครับ ไม้สองจะเป็นคุณอัพ และไม้สามจะเป็นผม มือครับมือจับผิดครับ ไปครับ เดี๋ยวครับ ไปครับ ไปครับดีครับ ดีครับ ดีครับ เบรกสิครับ เร็วไปครับ
เร็วไปใช่ไหมครับ
อันนี้ไปครับ อันนี้คือเร็วไปครับ
โอเคครับ
ไปปืดปืดไปปืดสอง เยี่ยม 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 เยี่ยมเบรก อันนี้ก็เร็วไปนิดนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขันขัดด้วยครับ instructor ไม่มีคอมเมนต์ EVO ขาวบ้างเหรอครับ
ขับดีครับ เยี่ยมเลยครับ
น่าเป็นไง
ตะกี้ก็สาธิต ABS ได้ดีครับ เสียง
ขอเสียงอีกทีครับขอเสียงอีกที
ทำไมเนี่ย
Potenza Adrenalin RE 004สำหรับขับขี่สไตล์สปอร์ตอย่างเช่น Evolution ของเรานะ
นี่
ดีไซน์เพื่อการควบคุมอย่างเหนือชั้นเพื่อการเข้าโค้งอย่างแม่นยำเติมเต็มความเร้าใจให้กับชีวิตในเมืองฉับไวเข้าโค้งทุกรูปแบบ ควบคุมแม่นยำยึดเกาะถนนดีทั้งแห้งและเปียกร่องยางพิเศษ ช่วยกระจายแรงกดบริเวณด้านหน้าสัมผัสของยางด้วย ดอกยางรูปตัว A สไตล์สปอร์ตเต็มพิกัด DNA ของอะดรีนาลีนช่วยเพิ่มความแข็งแรงของบล็อกดอกยางลดการบิดตัวขณะการขับขี่ส่งผลการตอบสนองพวงมาลัยได้อย่างฉับไวแล้วก็ควบคุมได้อย่างแม่นยำ Potenza Sport เนี่ยเป็นยางที่ถูกออกแบบเพื่อตอบสนองการขับขี่แบบสปอร์ตโดยเฉพาะยังได้รับการไว้วางใจให้เป็นยางมาตรฐานติดรถยนต์ในกลุ่มแบรนด์ซุปเปอร์คาร์จัดเต็มสมรรถนะครบทุกฟังก์ชันของความสปอร์ตเร่งเต็มทุกทางเกาะถนนแม่นยำหยุดบนถนนแห้งและเปียกนี่แบบ
เหนือชั้นสุด
ถูกต้องจุดเด่นของ Potenza Sport ก็คือปลดล็อกขีดสุดของความสปอร์ตสุดขีดให้ที่สุดของพลังสปอร์ตไม่ได้หยุดแค่รถของคุณ อย่างที่ได้รับการออกแบบเพื่อการขับขี่แบบสปอร์ตโดยเฉพาะ
ครับผม
เกาะแน่นแม่นยำหยุดรถได้อย่างมีชั้นเชิงนี่คุณสมบัติของยาง Potenza Sport
ครับ
จัดวางร่องรีดน้ำให้เหมาะสม พร้อมรับทุกความท้าทายครับ เพื่อประสิทธิภาพในการรีดน้ำได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการยึดเกาะในขนาดเปียกการยึดเกาะในถนนแห้ง
ได้เร็วขึ้น
เทคโนโลยีออกแบบนะครับ เป็นการออกแบบแบบ 3 มิติ
ครับ
ลดการบิดตัวเพิ่มความแข็งแรงของ
ดอกยาง
ดอกยาง นะครับต้านทานความสึกหรอเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกเต็มสมรรถนะหน้าสัมผัสยางสไตล์สปอร์ตด้วยหน้ายางที่ออกแบบให้กว้างขึ้นเพื่อเพิ่มการเกาะถนน
ให้มากขึ้น
ถูกต้องในขณะเดียวกันยังเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ลายดอกยางเป็นแบบไม่สมมาตร เพื่อการขับขี่ขั้นสุดนะครับเสริมความแข็งแรงของแก้มยางลดการบิดตัวของบล็อกยางยึดเกาะถนนก็ดีขึ้นนะครับ
ไปแล้วจัดอัพ
2 2 2 2 2 2เบรก
โอ้
อันนี้เยอะไปฮะอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปนะว้าวนะครับติดว่าวแล้ว ไม่ปล่อยติดว่าวติดว่าวถอยหลังดัก ดักครับตื่นเต้นครับเมื่อกี้คุณขาดเยอะนะครับคุณต้องเพิ่มขึ้นไปหน่อยคุณต้องเพิ่มเข้าไปเข้าสองครับสองต้องเพิ่มไปหน่อยครับเบรกนี่ครับไอ้อะไร อะไร
โอ้ย
มันเลยไอ้เหี้ย แนะนำตัวครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวครับ
พี่มิว พี่วันนี้ขับรถอะไรมาครับ
วันนี้เอา MX-5 NC มาครับ
MX-5 NC วันนี้ในกรุ๊ปอยู่กรุ๊ปเดียวกับเรา
ใช่อยู่
กรุ๊ป A เก่งสุดก็คงเป็นใครไม่ได้
นั่นไงพี่มิวแน่นอน
ใช่
ไม่ได้ชม
ใช่ ผมเน้น entertain ครับพี่ เน้น entertain ครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างถามกันซื่อๆง่ายๆอย่างเงี้ย
ก็ได้ประสบการณ์ที่มันขับอย่างนี้บนถนนไม่ได้เนอะมันก็ต้องในสนามอย่างเดียวครับ
ต้องครับพี่
ก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ครับก็เลยอยากจะไปเรียนต่อด้วยเมื่อกี้ instructor เขาแนะนำมา
เฮ้ย
ที่เดียวกับที่โก้เรียน
ถือว่าพี่มาถูกงานแล้ว
ถูกต้อง
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นงานทดสอบอื่นๆเนี่ย เราจะต้องนั่งในรถของ instructor แต่งานนี้ Bridgestone คือจัดเต็มเลย free form เอารถส่วนตัวมาแล้วได้วิ่ง
ใส่เต็มที่
คราวนี้พี่ก็ได้รู้แล้วว่า MX-5 กูทำได้แบบนี้เลยเหรอจริงไหม station ไหนชอบสุดครับพี่
slalom มันอันแรกเลยมันเลี้ยวเยอะสุดก็คงมันสุด
ทั้งหมดได้รู้เกี่ยวกับยาง Bridgestone มากขึ้นไหมครับ
ใช่ถูกต้องเพราะว่าถ้าขับบนถนนมันก็ไม่เห็นสมรรถนะเนอะเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบ จะเกาะขนาดนี้ครับ
ทำได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยางที่พี่ใช้อยู่ใน MX-5 คือรุ่น
RE 004
อารีนอารีนอารีน
ใช่ครับผม
มีข่าวจะแจ้งเดี๋ยวจะมีอีก2ตัว
เฮ้ย ไม่มีผู้บริหาร
ดอกน้อยๆแก้มสวยๆ R A บอกแค่นี้บอกแค่นี้บอกแค่นี้บอกขอบคุณ
พี่มิวครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแทน Bridgestone ด้วยนี่เป็นลูกค้าอีกหนึ่งคนนะครับ
คน
เชิญครับเชิญครับ คุณรับทราบกิจกรรมนี้จากไหนครับ
จากเพจคุณโก้ครับ
ครับผมดีมากครับทำไมคุณพูดจาเพราะจังเลยครับ
ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับผม คืองี้พี่คิดนี่เขาเป็น art di มาก่อน คุณกับผมรู้จักกัน ถ้าผมไปแนะนำอะไรคุณมาก
เดี๋ยวมีปัญหา
มันไม่แฟร์
มันไม่แฟร์
อันนี้แจ้งท่านผู้ชมทราบ
ใช่
วันที่เราประชุมกับทีมงาน Bridgestone คือหนึ่ง แบบเนี่ยเป็นร้อยเลยแต่ทางผู้บริหารเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็ไปคลิกแบบของคุณ
คือต้องบอกว่าทาง Bridgestone เป็นคนเลือกเองนะ
Bridgestone ไม่ใช่เรานะครับ
ไม่ใช่เรานะ
อันนี้สวยค่ะ ก็จบเลย
ใช่
ก็เป็นคุณเลย
ใช่
ที่ได้ไป inspiration มาจากไหนครับ
อยากให้มันเป็น ลายที่มันวิ่งวิ่งแค่นั้นเองมันก็เลยออกมา
ดูเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ใช่
จริงๆหลังไมค์คุยกันแล้วคือหนึ่งมันต้องมีเอกลักษณ์ของคำว่า Bridgestone Potenza ในยุคเริ่มต้นอยู่ แต่เราต้องทำให้มันเข้ากับยุคปี 2024 แล้วก็ได้รางวัลไป 30,000 บาท ก็แสดงความยินดีกับคุณคิดด้วย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเลยนะครับ
เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยจะรีบไปไหนเล่าเข็มขัดยังไม่คาดเลย
คนคุ้นเคย
ไม่เกี่ยว
ครับไอ้เมื่อกี้เขาออกช้าๆไม่ใช่ครับพี่
ไอ้มา ไอ้มาจ้าไอ้มาจ้า ไอ้มาจ้า
โอ้ยไปเลยไอ้ตัวกระโดด
เขาจะพาลงหญ้าแล้วครับครับ
เป็นไงได้ดูลายมั้ยเมื่อกี้
ดูลายเฮียเกือบลงหญ้า
สถานีที่เขาเรียกว่า S turn ใช่ไหมพี่โก้
สถานีโค้ง S เราจะเปิดลายขวาก่อน แล้วเราก็ซ้าย
ครับ
ขวาเราก็ซ้าย ซ้ายเราก็ขวา ขวาเราก็ซ้าย ซ้ายเราก็ขวา
เมื่อกี้คุณจะหลุดนะ คุณดูแล้วจำ
หลุดหรือเปล่า
ปากคุณซีดแต่ผมเห็นปากคุณซีดไปเราขับช้าๆก่อน
ช้าก่อน
มึงไม่จ๋าเลยโก้มึง โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์มันไม่ใช่อย่างนี้นี่โก้โอ้ย นี่ช้า นี่ช้าสุดๆแล้วนะ ไป
โอ้ย โก้โก้โก้ ไป รอบสอง อาจารย์บอกยกนิ้ว
เป็นไงครับอาจารย์
ไม่หลงก็ถือ
มันจะมีตำแหน่งที่ทำให้รถขับง่ายกับตำแหน่งที่ทำให้รถขับยากขึ้น
เราเริ่มจากนอกก่อนเลย เราเริ่มจากยากไปง่าย
ปกตินี่พี่เทพถนัดนอกหรือใน
พี่ถนัดในนะ
คุณจะเริ่มจากอะไรก่อนคุณบอกผมเลย
นอกยากสุดก่อนเลย
นอกก่อนเลยเหรอเอาล่ะ สัมภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไอ้เชษเลี้ยวดิเลี้ยวมึงจะรอที่อะไรกัน เบรกไอ้เชษเบรกเบรกเบรก
ต่อไปเป็นกลาง
เลี้ยว อย่ายกเลี้ยวดิเลี้ยวเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปแล้ว
เป็นไง ไป
ไป ไปไล่อีกไล่อีกสองไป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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวยกยก
เบรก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 ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไป สอง ไปไปเล่นไปเล่นไปเลี้ยวเล่นไปเล่นไปเออ นั่นแหละ
เอานอกหรือในก่อนจาน โอ้ย โอ้โหก็นั่งหลังโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้อ้ามึงนั่งไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหเจ็บเลยไอ้เหี้ยตัวแม่งเลื่อนไปถึงนู่นเลยไอ้สัตว์เหี้ยเลยเออนี่กระเด็นไปดิไอ้เหี้ย GoPro บันทึกไว้ป่ะ บันทึกไว้ป่ะมึงดูได้เลยไอ้เหี้ยกูตรงไปอย่างนี้เลยไอ้สัตว์
ผมถูกใจลีลา
ขวางไปเลยไหมครับอาจารย์ ขวางเลยไหมอาจารย์ ตอนลีลาผมขับนี่เต็ม10เท่าไหร่ครับพี่
16โอ้โห 11
เพราะอะไรถึงให้มากกว่า10คะแนนฮะ
เพราะว่า เสียวฟ้าว
เต็ม10คะแนนให้เท่าไหร่ครับ เพราะอะไรครับพี่
เฟียวฟ้าวซิ่ง
เฮ้ย วันนี้ทั้งวันที่ซิ่งสุดเลยใช่ไหม ชอบผมเลยป่ะ มีแฟนยังอ่ะ แผนกกองเชียร์ให้มีสีสัน มันดูอ้าวไป ต่อไปที่เขาฮะ เอ้ยไปเว้ยไปเว้ยรับคู่เว้ยเออ
ดูเดินลายเซ็นด้วยดูด้วยใครนี่ ท่านประธานนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วมาตั้งแต่8 โมงจริงๆอันนี้พูดตามตรงคิดว่าเป็นงานที่น่าเบื่ออีกหนึ่งงาน
คิดเหมือนผม
เข้าใจความหมายป่ะ
เข้าใจเพราะเราไปกันบ่อยอยู่
แต่วันนี้สนุกมาก
โคตรสนุก
หนึ่งคืออย่างที่ผมพูดไป
ในคลิปครับ
เราได้ใช้รถของเราเองที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone
ใช่
สองก็ต้องยอมรับว่ากลางปีกรุ๊ปเนี่ย
เก่งนะ
สุดยอด
เก่งมาก
คือรู้ว่า เฮ้ย ถ้าปล่อยอิสระ free form แบบเนี้ย เราต้องบีบโค้งแค่นี้
อ่า
เราต้องระยะแค่นี้
ใช่ครับ
ซึ่งมันไม่มีใครหลุดเลยนะ แล้วได้รู้ว่ายาง Bridgestone ที่เราใช้เนี่ย ที่เราเสียสตังค์มันสามารถทำอะไรได้มากกว่าการขับจากจุด A ไปจุด B ภาพท่านดูกันไปเนี่ย เห็นปะ
ดูดิ
คือบอกให้ทำอะไรทำหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีประสบการณ์ดีๆ แบบนี้
อ่า
ในครั้งต่อไปในครั้งที่ 3 ของ
ครับ
Experience ของ Bridgestone เนี่ย ท่านซื้อยาง Bridgestone ก่อน
ใส่ซะ
แล้วท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจ Bridgestone Thailand
ติดตามข่าวสาร
ติดตามข่าวสารในนั้น
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้
ครับ
ขอบคุณบริษัท Bridgestone ประเทศไทย
ใช่
ที่เชิญ Street Doc มานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เรารู้จักกันวันนี้
instructor ต่างๆครับ
มีความสนุกมีความ friendly กันมากเจอหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่สนุกมาก ฮาตลอดเวลา
คุณครู instructor
ใช่
นะครับที่มาสอนพวกเราในวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ
แข่ง
Street Doc ใน Experience ของ Bridgestone
ครับผม
พบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆของ Bridgestone
โอ้ยแรงเยอะซะด้วย
ไม่แล้วถ่ายงานอยู่มันแทรกมาได้ไงวะ ขอบคุณครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัดมาได้ไงวะคุณถ่ายรายการอยู่